สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กับ quest Bee Bear นะครับก็คือสอนเอ่อทำ quest Beesmas ของหมี Bee Bear นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น quest ที่ เก้า แล้วนะครับ ชื่อ Hark The Honey Tokens Sing นะครับอันนี้ไม่ชื่อ quest ก็ถูกผิดขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือให้เราเก็บกาบกูกูนะครับกูก็คือโท อ่าเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่า pollen แบบนี้นะครับที่เคลือบด้วย gumdrop ครับเราอาจจะโยน gumdrop ไปนะครับ แล้วก็เก็บนะครับมันก็จะได้ quest กูนะครับอันแรกนะ ส่วนอันที่สองครับก็คือเอ่อ collect pollen from อ่า pine tree นะครับ pine tree ก็คือ field ต้นสนนะฮะอ่าเดี๋ยวพี่พาไปนี่ครับ pine tree นะครับ field ต้นสนนั่นแหละนะฮะง่ายๆ แล้วก็อันที่สามนะครับให้ collect อ่า collect ห้าร้อย honey token นะครับ honey token ก็คือตัวนี้นะ อ่าโทเค็นน้ำผึ้งอ่ะเนี่ยนะครับเก็บห้าร้อยอันนะครับเก็บห้าร้อยอัน ใครที่มีเอ่อ honey bee หรือว่าเอ่อ honey storm อะไรพวกนี้นะครับก็เก็บบ่อยๆพยายามเก็บนะครับแต่จริงๆมันก็ drop ให้เราตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเวลาเราฟาร์มหรืออะไรประมาณนี้นะครับที่ field มันก็ drop ให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆเก็บไปนะครับต่อมาอันที่สี่ครับก็คือ collect หนึ่งร้อย token from sparkle นะครับ sparkle sparkle ก็คือ pollen ที่มันเป็นแสงยิบยับยิบยับนะครับเดี๋ยวพี่จะพยายามหาให้ดูแล้วกันนะนะฮะก็คือมันมีโอกาสเกิดสุ่มเกิดตาม field นะครับ ก็ให้ดูเอานะครับ field ไหนที่อ่ามันมีเหมือนหน้ายิ้มนะครับหน้ายิ้มตามสัญลักษณ์ field อ่ะอย่างเช่นอ่าถ้าเป็น field สับปะรดใช่ไหมครับมันจะมีแบบเหมือนลูกตาหรือว่าปากยิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะทำท่าเหมือนพ่นน้ำลายมาที่ field นะแล้วก็อ่า pollen ตรงนั้นนะครับ มันจะกลายเป็นเอ่อ sparkle นะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่จะพยายามหาให้ดูก่อนแล้วกันอ่าโอเคเจอแล้วนะครับ token sparkle นะครับไอ้ sparkle ก็เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับ quest มันจะขึ้นนะครับ ถ้าสมมติเราเข้าไปเก็บหรือว่าเหยียบมันนะไอเวนหายต่อหน้าต่อตากู อ่าโอเค อันนี้พี่ถ่ายแก้นิดนึงนะพอดีเมื่อรอบที่แล้วนะครับอ่าเหมือนกับมือมันไปโดนไอ้ที่มันยกเลิกอัดนะครับผมอ่ะมาถึงตรง <coughs> เอ่อ token from Snow Bear พอดีเนาะก็อ่า Snow Bear เนี่ยคุณต้องเสร็จ quest ของ Panda Bear ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกตัว Snow Bear ได้นะครับ ก็ต้องเปิดมานะพี่ไม่แน่ใจว่ารอบนี้นะครับมันสามารถตีของเพื่อนแล้วเก็บได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันเนาะ Snow Bear ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้มันมีชีวิตยืนยาวเนี่ย มันก็จะมีการ drop token ให้เราเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันตีตีแล้วตุยไปทีเดียวเลยอ่ะมันก็จะได้ทีเดียวนะฮะอาจจะต้องตีหลายตัวนะครับผมอ่ะโอเค ต่อมาให้เก็บเอ่อหนึ่งร้อยบลูเบอรี่ครับบลูเบอรี่คุณก็ฟาร์มที่อ่า field ที่เป็นสีน้ำเงินนะนะ field ไหนก็ได้นะครับ มันมีโอกาสออกบลูเบอรี่นะครับถ้าสมมติมันไม่ทันใจก็ปลูกต้นไม้เลยนะครับ มันก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะเปลือง อ่ะโอเค ต่อมาอันที่สามครับ ให้เก็บสามเอ่อ honeysuckle นะครับ honeysuckle ก็คือดอกไม้สีเหลืองแบบนี้นะครับ เนี่ยได้จากการตีไอ้ตีเห็ดนะครับ ตี monster ทั่วไปนะฮะ แล้วก็เอ่อได้จาก planter นะครับ planter ก็แนะนำนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นพี่นะ พี่จะแนะนำก็คือเอา blue clay นะครับ blue clay สีไอ้กระถางสีฟ้านะ กระถางเริ่มแรกสีฟ้าอะไรวะกูจะพูดว่าอะไรวะเนี่ย blue clay อ่ะมึงดูรูปเอาแล้วกันนะครับ blue clay อันนี้นะครับวางที่เอ่อ blue flower นะครับก็มีโอกาสที่จะออกเอ่อ honeysuckle นะครับแต่ว่าจริงๆมันมันมันก็หลาย field นะไม่ว่าจะเป็นทานตะวันหรือว่า rose นะครับก็มีโอกาสออกที่เอ่อเอ้ยก็มีโอกาสออก honeysuckle นะครับแต่ว่าตัว blue clay ที่เอ่อ blue flower field เนี่ยมันมันมันรู้สึกว่ามันจะได้โบนัสนะครับก็อาจจะได้มากกว่าเดิมนะครับปกติอาจจะได้สิบนะครับแต่ว่าถ้า blue clay ได้โบนัสมาก็อาจจะเป็นยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะต่อมาครับผมให้เก็บ oil สาม oil นะครับ oil ก็ได้จากการฟาร์มที่ field ทานตะวันนะครับตี mini boss ต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะลองไปตีหมาป่าดูนะครับว่าจะ drop ให้หรือเปล่า มันเป็นโอกาสสุ่ม drop เอ้มันเป็นโอกาสนะครับสุ่ม drop อะไม่ได้อะไรเลยวะนะครับแล้วก็ได้จาก planter นะครับเราสามารถเอา planter เนี่ยมาปลูกที่เอ่อ sunflower field ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ oil นะครับแต่ว่ามันมันพี่คิดว่ามันได้ทุกรอบเนี่ยนะครับก็สมมุติว่าเอากระถางกระถาง pepper นะกระถางราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับวางนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองวางดูพี่ไม่รู้ว่า macro มันวางกระถางให้พี่หรือเปล่านะอ่ะอันนี้วางได้นะครับก็คืออ่ามันจะเต็มภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเร่งเวลา <laughs> ไม่ได้หมายถึงว่าเร่ง speed เนี่ยก็คือเร่งเวลาโดยการใช้ glitter นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเอ้ยมันก็จะทำให้กระถางเนี่ยโตเร็วขึ้นนะครับหรือว่าเราฟาร์มอยู่ใน field เนี่ยนะครับก็จะทำให้เอ่อ pepper ตัวนี้นะครับมันเต็มเร็วขึ้นนะครับก็เวลาเก็บก็จะได้ oil แน่นอนนะครับหรือว่าจะปลูกต้นไม้ที่ field นี้นะครับแล้วก็เก็บก็มีโอกาสได้ oil เหมือนกันนะครับตี mantis ก็มีโอกาสได้ oil นะครับอืมโอกาสได้หลายอันจังวะ แล้วก็อันรองสุดท้ายนะครับก็คือ share jelly bean token นะครับ share jelly bean นะครับอันนี้มันมันมันเป็น quest ที่ดั้งเดิมยาวนานนะครับที่มีคนถามหากันมากมายนะครับก็คือการโยนถั่ว jelly bean แบบนี้นะครับให้เพื่อนเก็บนะครับอ่ะเนี่ยสมมติว่ามีเพื่อนอยู่ใน field แบบนี้ใช่ไหมครับเราก็กด jelly bean เนี่ยโยนไปนะครับโยนไปเห็นปะมันจะเป็นมันมันจะเป็นถั่วที่อยู่บน field แบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนเก็บนะครับถ้าเพื่อนเก็บเนี่ยเราจะได้ quest นะครับแล้วเราก็จะได้ buff ด้วยนะ buff เป็นเอ่อแชร์นะครับ jelly bean sharing bonus นะครับก็คืออ่าบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ convert rate นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ White Red Blue Pollen นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์ต่อการฟาร์มนะ มีประโยชน์ต่อการฟาร์มนะครับ มัน stack ได้นะครับ ได้เต็มที่น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับผม อ่ะ โอเค ต่อมาครับ อันสุดท้ายก็คือ Admire Black Bear นะครับ ไอตัวเนี้ยก็คือต้องเสร็จ quest ของ Black Bear ก่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกตัว พวงหรีดเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเคลมมันไป นะสองรอบนะครับ อ่ะ อันนี้พี่เคลมได้อีกรอบหนึ่ง นะจริงๆ ถ้าสมมุติเรามีกระเป๋าเยอะๆนะครับ อย่างเช่น สาย blue ใช่ไหมสาย blue เนี่ย ถ้ากระเป๋าเรามันเต็มเยอะๆครับ แล้ววิ่งมาแล้วกดตรงนี้ครับ มันจะได้ รู้สึกว่ามันจะได้ honey มากมากเลยนะครับ มากมากอ่ะเออนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ได้เท่าไหร่นะก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับผม อ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่ะเออนั่นแหละนะครับโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนคลิปที่ สิบ หรือเปล่าอันนี้คลิปที่เก้าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปที่สิบครับผม